ในสายของการเป็นสตรีมเมอร์เป็นคนที่อยู่หน้ากล้องที่เล่นเกมให้กับผู้ชมได้ดูนั้น มันก็มีหลายสายเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นสายที่เล่นแบบหัวร้อน อย่าง Total Disrespect Tyler One สายเล่นแบบเอาฮาอย่าง เอ็กซ์ คิว ซี หรือสายที่เล่นแบบจริงจัง ไม่ว่าจะเป็น Shroud เอส ยู ก็ตาม พวกเขาเหล่านี้ล้วนแล้วแต่สร้างความบันเทิงได้ดีมากๆ แต่มันยังมีประเภทหนึ่งที่ทั้งเล่นได้ดีมาก และเป็น Meme ในเวลาเดียวกัน เขาคนนั้นก็คือทิมมี่สตรีมเมอร์สายฮาที่เล่นโหดจัดพร้อมกันได้อย่างลงตัวสุดๆ ยิ่งถ้าใครที่ดูสตรีมเกม Apex Legends แล้วก็ชื่อของเขาคนนี้คงจะขึ้นเป็นอันดับต้นๆอย่างแน่นอนล่ะครับ แต่รู้หรือไม่ว่ากว่าที่ทิมมี่จะมาเป็นสตรีมเมอร์แบบนี้ได้ เขาต้องมีการเตรียมตัวและเตรียมใจมากเลยทีเดียวล่ะครับ เรื่องราวของทิมมี่ชายผู้ซิม Shroud ผู้นี้จะเป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
Three, two, one.
ลด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นตอนนี้สำหรับผู้ชมช่อง Bangkok Esports ซื้อแก้วพร้อม G Fuel เจ็ดซองตอนนี้ จากราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท เหลือเพียง เก้าร้อยห้าสิบ นิดๆเท่านั้น ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดมากนะครับ รู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับ เพิ่มโฟกัสในการเล่นเกม การเรียน การทำงานกันง่ายๆ ลองดื่ม G Fuel สิครับ สิบห้า แคล ไร้น้ำตาล ได้ผลจริง อร่อยติดปาก มีรสชาติให้เลือกกว่า สามสิบ รสด้วยกัน แม้แต่สตรีมเมอร์ระดับโลกยังดื่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอ สั่งเลยได้ที่ Shopee ร้าน จี เอ็น Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เด็กชายทิมมี่เกิดและเติบโตที่ประเทศสหรัฐ โดยเขาเองนั้นย้ายมาอยู่ที่เท็กซัสตั้งแต่อายุได้ ห้า ขวบกับที่บ้านของเขา โดยตัวของทิมมี่เองเริ่มรู้จักกับการเล่นเกมเป็นครั้งแรก ก็ตอนที่เห็นว่าพี่ชายของเขาเริ่มเล่นเกม ซึ่งตอนนั้นพี่ชายของเขาก็เล่นเกมออนไลน์ชื่อดังอย่าง Maple Story และก็เกม Special Force ความอยากเล่นของเขามันมากถึงขนาดที่ว่าไปอ้อนวอนให้พี่ชายช่วยสมัคร ไอ ดี ให้หน่อย และเล่นมันอย่างติดงอมแงมตั้งแต่นั้นมากลับกันนั้นที่โรงเรียนเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างขี้อาย ไม่กล้าคุยกับคนอื่นเท่าไหร่นัก เพราะไม่รู้การปรับตัวเข้าหาผู้คนเท่าไหร่ และกลายเป็น geek nerd เล่นเกมไปซะอย่างนั้น ซึ่งแตกต่างจากภาพพจน์ของเขาในปัจจุบันที่เป็นสตรีมเมอร์อย่างที่เราๆเห็นกันในทุกวันนี้เลยล่ะครับ โดยต่อมานั้นเมื่อทิมมี่เริ่มเติบโตขึ้น เขาก็เริ่มรู้จักกับเกมแนว MOBA ชื่อดังของค่ายเพลงมากฝีมืออย่าง Riot นั่นก็คือเกม League of Legends ที่ตอนแรกนั้นเขามุ่งมั่นว่าอยากจะเอาดีในเกมนี้ให้ได้ และเริ่มตั้งใจศึกษาและเล่นมันอย่างจริงจังตอนราวๆซีซั่นที่ สาม ของเกม League of Legends และได้รู้ว่าเขานั้นไม่เหมาะกับเส้นทางใน MOBA ขนาดไหน เพราะว่าเขาเล่นมันมานาน แต่ก็ยังติดอยู่ที่ rank Gold หรือเก่งที่สุดเลยนั้นก็คือ rank ประมาณ Diamond เท่านั้นเอง
Cause I, I started streaming a really long time ago. I streamed like League first, and like I was a variety streamer, and I was just trying to sing. I was messing around. I, I, and people told me I was good at games, and then people told me I was kind of funny. Uh, when I started streaming, that definitely was not it. <laughs> I definitely felt like I was really weird, really cringe. Like looking back at the videos, and even at the time, I, I felt like that was not the move.
If I could like remove that time period of like just like any evidence of my streaming career, I would. But I think it was good practice because I'm glad that I practiced that era for Apex.
ซึ่งในช่วงนั้นเองที่ตัวของทิมมี่เขาได้เริ่มหันหน้าเข้าสู่วงการเป็นสตรีมเมอร์ตั้งแต่ที่เริ่มเล่นเกม League of Legends แล้วด้วย โดยเป็นสตรีมเมอร์สายวาไรตี้น้องใหม่ที่ยังทำอะไรผิดๆถูกๆเกร็งๆไปหมดอีกด้วย ให้หลังจากนั้นมาตัวของทิมมี่เองก็รู้จักกับเกมที่ทำให้เขารู้แนวของตัวเองในการสตรีม นั่นก็คือเกม ซี เอส โก ที่เป็นเกมยิงปืนสุดคลาสสิกแห่งยุคเลยก็ว่าได้ และแน่นอนว่าด้วยพรสวรรค์ส่วนหนึ่ง และความเข้ากันดีกับเกมใน เอฟ พี เอส ก็ทำให้ทิมมี่เล่นเกม ซี เอส โก ได้ดีมากๆ จนไม่นานเขาก็สามารถขึ้นไปอยู่ระดับสูงของเกมได้ อย่าง rank Global Elite ประจวบเหมาะกับในช่วงเวลานั้น เขาเริ่มหันมาสนใจการแข่งขัน ซี เอส โก มากขึ้น และนั่นแหละครับที่ทำให้เขาได้พบกับไอดอลที่เขาชื่นชอบขั้นสุดอย่าง Shroud อีกด้วย จากการโจงทิมมี่ต้องการจะเล่นให้เก่งมากขึ้น และเมื่อเขาได้ดูการเล่นและก็สตรีมของ Shroud นั้น เขาก็โดนตกเข้าให้อย่างจัง
So, Shroud, why is he the best streamer?
Mm, big. I uh, I don't know. I mean, I watched him pretty much my entire life. I I, I used to like, obviously like back then I used to watch like Minecraft YouTubers, but other than like when I got into C S G O, like after League, I started watching like Shroud because you know he was like a C S G O pro, and obviously like I wanted to get better individually against like my friend groups and just in general, I wanted to be like the best. Like
And like watching like this guy, like Shroud, you know what I mean? Like he was so good at video games, but it wasn't just like he was good. He was just like kinda like vibing. He was like easily just like stomping everybody. And it was just like amazing. And I just like, damn, like this guy's just so cool. You know, like I wanna be him. I wanna be this guy.
ให้หลังจากนั้นก็เป็นช่วงที่ตัวของทิมมี่เริ่มเข้าเรียนในรั้วมหาวิทยาลัย ซึ่งตอนนั้นเขาเลือกเรียนในสายของ software engineer แต่ในช่วงเวลานั้นเอง เขาก็ทุ่มเวลาไปกับการสตรีมซะเยอะมากๆ รวมถึงมีการลงแข่งทั้ง อี เอส อี เอ FACEIT จนทำให้เกรดการเรียนของเขาออกมาห่วยขั้นเทพมาก ได้ทั้ง D และก็ C เต็มไปหมด และแน่นอนมันทำให้พ่อแม่ของเขาไม่พอใจอย่างแรง จนนำไปสู่การที่ทิมมี่เองได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่า เขานั้นจะไม่เรียนต่อ และหันมาเอาดีทางด้านของการเป็นสตรีมเมอร์ให้ได้เลยด้วย ซึ่งแน่นอนว่าพ่อของเขานั้นโกรธเป็นฟืนเป็นไฟจนแทบตัดหางปล่อยวัดทิ้งเลยทีเดียว ซึ่งทิมมี่ก็ได้ขอพ่อไว้ว่าให้เวลาเขาอีกหน่อย และจะพิสูจน์ตัวเองให้ดูว่ามันทำได้จริงนะ ในช่วงปี สองพันสิบแปด ทิมมี่เองได้รู้จักกับเกม พับ จี และเขาได้ตัดสินใจที่จะมาเล่นเกมแนว Battle Royale สุดโด่งดังนี้ในทันที เพื่อก่อกระแสความดังของมัน รวมถึงตัวของเขาเองนั้นก็เคยเล่นเกมอย่าง Fortnite ด้วยเช่นกัน แต่มันก็ไม่รุ่งเท่าไหร่นัก และเขาเล่นเพียงแค่ สอง อาทิตย์เท่านั้น ก็ถึงกับเลิก กลับไปตายรังเดิมอย่าง พับ จี เลยทีเดียว ทว่า แม้จะเล่น พับ จี ได้ดี แต่เขาก็เหมือนสตรีมเมอร์ no name อยู่ดี และไม่ได้โด่งดังอะไรเลยแม้แต่น้อย กระทั่งการมาถึงของเกม Battle Royale สุดมัน อย่าง Apex Legends และเกมนี้เองล่ะครับ ที่เปลี่ยนโฉมหน้าของเขาไปตลอดกาลหากใครที่เคยดูประวัติของ เอ เอส ยู นั้น เรื่องราวของทิมมี่ในจุดนี้ก็จะคล้ายกันมากๆ เพราะพวกเขาทั้งสองมาจากการเล่นเกม ซี เอส โก มาก่อน แต่ไม่รุ่งหรือว่าโดนให้เป็นตัวสำรอง และมาโด่งดังในเกม Apex Legends ด้วย montage สุดโหด โดยเฉพาะ เอ เอส ยู ที่เรียกได้ว่าระดับ God Tier เลยทีเดียว ในด้านของทิมมี่เองนั้นเขาเองแม้จะมีพรสวรรค์แต่ก็ไม่ได้เล่นเก่งมาตั้งแต่เกิด แต่เขาหลงใหลในความ hype ของเกมนี้มากๆ และเคยให้สัมภาษณ์ไปว่าตัวของเขาต้องซ้อมมันเยอะมากๆ เพราะอยากจะเล่นเกมนี้ให้เก่งเลยทีเดียว
I come on, I, I, I have that entertaining side um, that people can always like come to my stream and like laugh about, like kind of just like laugh at me because I'm doing something stupid. Um, but I'm definitely very competitive because mm, I want to like always get better. Like I talk to like my teammates. My teammates know how much I want to get better as an individual. Practice. I I, I sit alone shooting at like the walls in like the games, or like shooting at like the bots, and kind of just learning actually like how to play the game cor- like, correctly. And I just like not like not a lot of people just do that. They just go play in, they just play play like back to back to back games, and then they just get off.
และด้วยความมูมานะในการฝึกฝนเกม Apex Legends ของทิมมี่ก็ทำให้เขาเล่นมันโหดขึ้นมากๆ จนผู้คนก็เริ่มติดตามเขาจากการมี montage โหดๆที่ยิงได้เมพมากๆ แต่ถ้าแค่นั้นมันก็จะธรรมดาเกินไปซะหน่อย เพราะว่าเขาคนนี้สามารถ entertain ผู้ชมได้อย่างเต็มที่ด้วย energy ที่ล้นเหลือ จนกลายเป็น Meme หลายๆอันที่กลายเป็นไวรัลและกลายเป็น Meme ในทันทีหลายต่อหลายคลิปด้วยกัน
Gasoline, like the max on the floor. Take a peek in the road, in the middle, dynamo. I was expecting this guy to be on right now. Like, what up? <laughs>
Like, uh,
This is bullying. <laughs> This is actually bullying.
Stop bullying Timmy, just kill him.
Be better?
That feels great.
Feels great? Okay, yeah. Yeah, I bet it does.
That was so sick.
ซึ่งความดังของทิมมี่มันก็เริ่มจากจุดนี้นี่แหละครับ ที่เขาเป็น Meme และคลิปไวรัลทั้งหลาย จนเป็นที่รู้จักไปทั้งวงการ Apex Legends และได้เล่นกับคนดังๆ ในวงการมากมายหลายคนด้วยกัน อาทิเช่นชัดๆก็คือ เอ เอส ยู เนี่ยแหละครับ และมันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ทิมมี่ได้เล่นกับ Shroud โดยการชวนมาของ เอ เอส ยู จนเขาแทบจะเก็บอาการไม่อยู่เลยทีเดียว การได้complete ชีวิตติ่งคนหนึ่งเลยล่ะครับ
I went from the big fan of Shroud Um, always watching him every single day, and now actually being able to play games with him and honestly like be like his close friend. I never imagined myself to be like friends with Shroud. I actually just be like that close with him. It's such a, I always say like inspiring thing to like others. Anything is possible.
หลังจากความโด่งดังสุดขีดในเกม Apex Legends ในที่สุดทิมมี่ก็ได้มีการเซ็นสัญญากับสังกัดใหญ่อย่าง Golden Guardian และทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น และทุกคนก็รู้จักเขาและยอมรับในตัวตนสุด Meme นี้ นอกเหนือจากความเล่นเทพใน Apex และทำให้เขากลายเป็นสตรีมเมอร์สายวาไรตี้ในเกมแนว เอ ฟ พี เอส ที่เล่นได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Apex Legends วาโลแล้น หรือเกมอื่นก็ตาม เพราะพวกเขาไม่ได้ติดตามแค่เพราะว่าชายคนนี้เล่น Apex Legends เก่ง แต่ติดตามเพราะว่าเขาคือทิมมี่นั่นเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นตัวของทิมมี่นอกจากการเล่น Apex Legends ที่สุดแสนจะโหดของเขาที่สร้างประวัติการไว้มากมาย ตั้งแต่การทำ damage มากที่สุดในโลกต่อหนึ่งเกมที่มาถึง เก้าพัน กว่า damage ด้วยกันจนเกือบจะ หมื่น แล้วนั้น ล่าสุดตัวของเขายังทำคอนเทนต์จากบรอนซ์สู่ Predator แบบไม่พักจนสำเร็จมาแล้ว ด้วยเวลา ห้าสิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันในการขึ้น rank ซึ่งเล่นทำเอาเขาเหนื่อยเลยทีเดียวเชียว แต่ก็สำเร็จจนได้กับความบ้าในครั้งนี้ของเขา ซึ่งเรื่องนี้เองก็ทำให้เขาได้รับความสนใจและยอดวิวที่ถล่มทลาย มีคนดูพร้อมกันสูงสุด หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน คนเลยทีเดียวเชียว และนอกเหนือจากความสำเร็จในเกม Apex Legends แล้ว ตัวของทิมมี่กำลังก้าวขากลับมาสู่เกมของ Riot อีกครั้ง ในเกมอย่าง วาโลแล้น ที่เขากำลังพัฒนาฝีมือและคอนเทนต์อยู่เรื่อยๆ เพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาเองนั้นเป็นสตรีมเมอร์ที่คนเข้ามาดูเพราะตัวตนของเขาหาใช่เพราะว่าเขาเล่น Apex Legends เก่งแค่อย่างเดียวเท่านั้น ปัจจุบันก็ต้องยอมรับเลยล่ะครับว่าทิมมี่เป็นสตรีมเมอร์ระดับท็อปของวงการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเขาไม่ได้ได้มันมาเพราะว่าโชคช่วยอย่างเดียว แต่ว่าเขาสามารถทำมันได้ เพราะว่าด้วยความตั้งใจในการฝึกเล่น คิดคอนเทนต์ในการสตรีมอย่างดีทุกครั้ง และตั้งใจทำทุกครั้งที่มีโอกาสในการเล่นกับคนดังๆ ให้ออกมาดี น่าจดจำมากที่สุด
'Cause now I knew like what to do, like what I needed to do to stream, like how to read chat, how to be like interactive, like the strategies of streaming, there's a lot to it. And I learned that at that time. And I'm glad I learned it when Apex wasn't out, 'cause I feel like I wouldn't be as successful as I am now if I didn't go through that.
I learned that when someone hosts you, like that you have five minutes, literally five minutes to make these people like you, or they'll never come back to your stream. So I always just had like the funny memes, literally like two, two memes, like a K W or like something, something random, like the Summit one G, something really like unique. And they were like, whoa, like this guy's production is kinda sick, you know? And that was like the five, I was like a five minute, uh, one hit wonder, I guess.
เชื่อว่าเรื่องราวของทิมมี่จะต้องเป็นแรงบันดาลใจที่ดีของคนที่อยากเป็นสตรีมเมอร์อย่างแน่นอนครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ของช่อง Bangkok Esports ก็ฝากกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ